สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ วันนี้ก็วันศุกร์สุดสัปดาห์ วันศุกร์ยี่สิบสี่ เดือนมกราคม ปีหกแปด มาเลี้ยงน้องๆจ้า นี่ วันนี้ออกมาเลี้ยงน้องๆ สับเปลี่ยนกัน ให้พ่อบ้านไปเฮ็ดงานของเพิ่นเนี่ย เราสิทาสีในครัว ทาสีในครัว ซื้อสีมานานแล้ว เลยไม่ได้ทำ ทาสองสามวันก็เสร็จหรอกเนาะ ก็ไม่ใช่ฝีมืออาชีพ ก็ค่อยๆทำไป จ้างเขาก็หลายตังค์เนาะ มันเป็นในครัว ครัวใหม่นั่นแหละ เดี๋ยวครัวเก่านี้ก็จะเติมสักหน่อยมันก็แหละ เพราะว่าทำกับข้าวทำอะไรก็ มันก็ ดำอยู่ ฝาผนังอะเนาะ สองสามวันมานี้ก็เริ่มเบาหนาวแล้ว สายๆมาหน่อยอ่ะ แต่ก็พอ พอบ่าย สี่โมงเย็นนี่ก็เริ่มเย็นมา แต่ระยะเออ ไปถึงสี่โมงเช้าเนี่ย ร้อน ร้อนแล้ว ร้อนแล้ว นี่แหละ บ้านชนบท ของ ต่างจังหวัดก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็มีต้นไม้ มีไร่ มีนา นี่อยู่กินกันอย่างนี้ ทำมาหากินกันไป นี่ต้นสะเดาต้นเนี้ย มันมีต้นหนึ่งที่เห็นเห็นเนี่ย มันนะ จะแม่นต้นนี้มั้ง แต่ผู้ทรงกล้องอันใช้ไปก็มองบ่ค่อยเห็นเนาะ สายตาสายตาพี่ๆน้องๆ <laughs> โอ้ย สายตาสายตา ข้อยก็ ฝึกหัดเรียนรู้ ทำวิดีโอ ยาวๆบ้างเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัย เพราะปกติก็ทำแต่ วิดีโอสั้นน่ะเนาะ โอ้ <laughs> เสียงแต่รถเนี่ย เสียงแต่รถจอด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  แต่รถไถด้วยนะ ไม่ใช่รถใหญ่ เออ ก็ไม่รู้ว่า บีบอะไรเนาะ นี่ อันนี้สระน้ำเนี่ย พอได้ตักให้น้องๆที่ ทั้งห้านี่แหละกินนะเนี่ย น้ำก็แห้งเนี่ย แต่ก็พอได้ให้กินอยู่ ถ้ามากินหญ้าอย่างเงี้ย เขาจะกินน้ำหน่อยเดียวไม่เยอะหรอกแต่ถ้ากินฟางอ่ะเดี๋ยวหิวเดี๋ยวหิวเลย ถ้ากินฟางกันเนาะ เดี๋ยวหิวเดี๋ยวหิว ข้ามไปทางโน้น เป็นไร่อ้อย เดี๋ยวจะพาไปชม ชมไร่อ้อยงามๆกำลังชมเลยนะนะ ไร่อ้อยไร่มันเนี่ยถ้าต้นสูงมากเลย จะไม่สวยไง เราไปถ่ายทำแล้วเอาไปลงคลิปเนี่ย ไม่สวย ไม่สวย แต่ถ้าว่า ต้นกำลังเออ เพียงก็เอวนี่ก็ยังสวยอยู่นะ ถ้า สูงไปเยอะเนี่ยไม่สวยเนี่ย นั่นแหละ ก็ดูเนี่ย เดี๋ยวแปลงนี้ของนายเอสนั่นเนี่ยของพ่อเอสเนี่ย เนี่ยเนี่ย สูงไงแก่ต้นแล้วออกดอกแล้ว อ้อยเนี่ยถ้าแก่มากๆก็มีดอกเหมือนกันเด้อ เนี่ย เริ่มตัดแล้วพ่อเอสตัดฝั่งนู้น เนี่ยข้ามคูไปเนี่ย ถ้าขยันอย่างแต่ก่อนจะมารับจ้างเขาตัดอ้อยหรอ ก็ตัดเป็นมัดไง ไม่มีแรงเด้ แค่ทำสวนผักนี่ก็หอบแล้ว <laughs> เราไม่มีแรงเราทำของเราเองกันเนาะ เหนื่อยก็พักกันเนาะ แต่ถ้า เราไปรับจ้างเขานี่มัน รายวันเขาก็จ้างอยู่ วันละสามร้อย แต่คนที่เขาเก่งเขาไม่เอาหรอกรายวันอ่ะก็ ตัดเป็นมัด เป็นมัดนี่ก็เท่ากับถ้าพูดไปก็เท่ากับงานเหมาเนาะ เหมากันเลย ตัดเยอะได้เยอะไง โอ้ยข่อยก็บ่ค่อยมีอัน กำลังเด้ ถ้ามีกำลังนี่โอ้ย ตะกี้อยู่บ้านเกิด กำแพงเพชรนี่ ยามว่างก็ไป รับจ้างตัดอ้อยขุดมันนี่ล่ะ แต่ว่าอัน บ่เคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อเคย แต่ว่าจะเป็นบางอย่างทำไม มาอยู่ภาคอีสานเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันก็แตกต่างกันเนาะ เคยลูกชาวไร่ชาวนานี่แหละ ลำบากทุกข์ยาก จังหยังนี่ จะเก็บ เก็บของกลับบ้านตัวเนาะ มานั่งไลฟ์ตรงนี้ เก็บไปไว้ห้างน้อยก่อน <laughs> นี่เก็บไปไว้เถียงนาก่อน ก็ไปนั่งเอ่อ ลงคลิปลงอะไรไป สายๆก็กลับบ้านนี่ สี่ประมาณสี่โมงเช้านี่ จะเปลี่ยน หมุนเวียนให้พ่อบ้านไปทำงานเขาบ้าง อันนั้นน่ะงานลุย <laughs> อิดภาก็ การพูดหรือว่าเทคนิคอะไรก็ไม่มีหรอกเด้อ กับคนบ้านๆนี่แหละเว้า คุยกันแบบบ้านๆนี่แหละ ก็เข้ามาเบิ่งให้กำลังใจกันแน่ เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องบังเด้อ คำพูดก็ไม่จริงเนาะ ฮะ คันแท้คันแท้ <laughs> ที่กำแพงเพชรเขาเรียกคันนาคันนาที่บ้านเกิดนะ จากกำแพงเพชร บ้านเกิดเมืองนอน มาตกอยู่ภาคอีสานเลย เดิมทีก็ พากันไปอยู่กรุงเทพก่อนเนาะ เริ่มแรกก็ไปอยู่สารคามก่อนนั่นแหละ อยู่กับแม่สามี สองปี เข้ากรุงเทพ อร่อยไหมล่ะคุณโชค ไอ้ คุณโชคเนี่ยเล่นไม่ได้นะ อยากให้เล่นอยู่เล่นไปเล่นมาก็จะชนเราไง อืม แต่ว่า เอ้า เออน้องสงกรานต์นู่น ตัวเล็กๆกันนะ กับแม่เขาชอบให้เล่น ชอบหยอก อันนี้พูนพูน พูนโชค ถัดไปนุ่นทองแดง อยู่ข้างคันเทนาน่ะ นู่นไปนู่นไปนู่น แม่เพิ่ม อันนี้หนุ่มน้อยรูปหล่อ สงกรานต์ อันนี้แม่คูณ ปล่อยไปแล้วสามตัวไง ก็เลยไว้เท่านี้แหละ ไม่ไหว แต่ตัวเนี้ยมีมี มีคนมาทาบทามแล้วนะเนี่ยมีคนมาขอแล้วเนี่ย เขาจะเอาไปทำพ่อพันธุ์ เนี่ย คนที่เขาเคยเลี้ยง เอาไว้ทำพ่อพันธุ์อ่ะ โอ้เขาจะมีการเลี้ยงดีกว่าเราอีก โอ้เขามีการบำรุงฉีดหยุกฉีดยาอะไรของเขาก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เนาะ แบบคล้ายๆให้ ให้เอ่อ โตไวอุดมสมบูรณ์ไง พอเต็มที่แล้วเขาก็ นำไปใช้งานละ ทับครั้งหนึ่งแต่ที่ผ่านมา ครั้งละพันนะ ถ้าไม่ติดก็ เขาก็จะมา มาให้อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าขอค่าน้ำมันรถเล็กๆน้อยๆสองสามร้อยประมาณนั้นแหละ พูดถึงว่าไม่ติดอ่ะ ทับจริงนะไม่ใช่เออ ผสมเทียมด้วย ผสมเทียมก็ ก็เหมือนกันแหละถ้าไม่ไม่ติดเขาก็มาซ้ำให้ รอบสอง แต่ถ้าผสมเทียมนี่ คนที่เขาเคยเลี้ยงมาก่อนเขาบอกว่า แม่วัวเนี่ยแม่เนี่ย มดลูกจะไม่ค่อยดี เออจะไม่สามารถเออมีลูกได้หลายครั้งนะเต็มที่ก็สามครั้งว่างั้น ไม่เหมือนไม่เหมือนผสมเทียม อ่ะถึงเถียงหน้าหน่อยแล้ว เถียงหน้าน้อยนี่ก็มาถากถางเตียนแล้วเนี่ย ก่อนลกไง นี่ละบ้านเฮาก็เป็นจั่งซี้ละ อยู่กันแบบนี้แหละ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ยามแล้งก็ไปหาขัวหอย หาหนู <laughs> บ่ได้หานำเขาหรอกว่าเขาเจ้าเนาะ ผู้หา อันนี้ไปหายังก็บ่ไหวแล้วล่ะ หากบหาเขียดเป็นซั่นตัว เขาก็บ่ค่อยได้ซื้อกับเขาเด้เขาขยันเนาะ ขยันหาไม่ได้ซื้อกับข้าว เนี่ยเนี่ยถ้าไม่เสียมันนึงเนี่ยมาหาขัวหอยก็ได้กินแล้ว ขุดกระปู เออ บางคนได้ไปเยอะๆก็ไปขายตัวละสองบาทเลย สองบาทสามบาทก็คนก็ซื้อกิน ปูน่ะแหม่ ปูที่อยู่ในในดินเนี่ย เขาซื้อไปเขาเอาไป ตำป่นมั่ง แกงมั่ง โขกน้ำแกงโขกน้ำปูไปแกงอ่ะ แกงเข็ดสายบัว โอ้หลายหลายอย่างที่เขาทำเป็นเนาะ อันนี้ทำไม่เป็นเหรอ ป่นปูก็เพิ่งได้กินครั้งแรกอะเด้อ อร่อยอยู่ ไม่ดองกันนี่แหละมาจากกรุงเทพอ่ะ เขาก็มาป่นแล้วก็แบ่งมาให้ ลูกชายก็เอามาส่งโอ้ อร่อยมีหน้าตัวละสองสามบาทเขาก็ซื้อกินกันเนาะ เออ นั่นแหละ อาหารอีสานเนี่ยถ้าเรากินเป็นน่ะจะอร่อย อร่อยอร่อยทุกอย่างเนี่ย โอ้ย เป็นหายใจบ่ค่อยอิ่ม ปฏิภาณย่างมาทั้งพีเนาะ มีหยังเราค่อยฝึกหัดเฮ็ด ทำวิดีโอยาว นี่ล่ะมีค่อยค่อยเข้าไปหา พี่หยังน้อล่ะแป๊บเดียวก็ลืมแล้วเนาะ ไปฟังเพิ่นเว้า เพิ่นก็ว่า นี่ล่ะเรื่องอัน เฮ็ดวิดีโอยาวนี่ล่ะ จากนาทีจากนาที อิหยังก็เพิ่นก็บอกเบิดแล้วเนาะ แต่ว่าเฮ็ดมันก็พอเฮ็ดได้ แต่ว่า เว้าบ่ชัดเจนนี่ติ เรื่องของเรื่องน่ะ เออ นี่ล่ะ ปัญหาเว้าบ่ชัดเจน <laughs> นี่บ้านก็อยู่นี่นี่เนี่ยมองเห็นอยู่เนี่ย เนี่ย ต้นไม้เป็นพุ่มๆเนี่ย ที่เป็นพุ่มๆไกลๆเนี่ย อยู่อยู่อยู่โรงเรียนนี่นะ ความมาหันก็แม่นเลยเนี่ยบ้านนะ แต่ว่าทางมันมาบ่ได้เนาะมันต้องอ้อมมาจังซี่จังซี่แหมเพีย เนี่ยหนทางเนาะมาตามถนน นี่ ก็สิบ่ครึ่งกิโลเนี่ยกลัวพุ่นมั้ง เนี่ยก็จะมาลงนี่ ก็มาเข้ามานี่ อันนี้ก็ บ่แม่นถนนเด้อ มันเป็นคันคูตัว อยู่นี่มันก็เป็นเอ่อ คลองอะเนาะ ลางคนก็เอิ้นห้วย ห้วยหนองคลองบึง มีบัวเด่น ยามน้ำหลายๆเนี่ยโอ้ยดอกบัวขึ้นสวยๆอันนี้หน้าแล้งเนาะ เนี่ยน้อยๆนี่ล่ะเนี่ย ค่อยๆขับมาเนี่ยรถอ่ะ บ่ซั่นตกคลองซะแล้ว ลางหม้องมันแคบกว่านี้อีก ก็ วิดีโอนี้ก็ ขอบ พระคุณอัน ทุกๆท่านที่เข้ามา รับชมเป็นกำลังใจให้ทางช่องเด้อ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย ก็อยู่ได้ก็อยู่ได้ย้อนอัน พี่ๆน้องๆนี่เนาะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ คัน ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจนั่นแหละ บ่ลืมกันบ่ลืมกัน ตามภาษาอัน บ้านนอกเฮาเนาะ จากคนไทยก็มาเว้าอันนี้ก็เลยบ่อยากเว้าไทยแล้วเด้อ พี่น้องเอ้ย เว้าอัน ภาษาอีสานนี่เว้าง่าย เว้าง่ายกว่ากัน <laughs> มันบ่แม่นดอกคันมันเว้าอัน ภาษา อีสานแล้วเฮาหวนกลับไปเว้าไทยลิ้นมันแข็ง เออเว้ายังบ่อายนี่ล่ะ อยู่นี่บ่มีคนไทยเนาะ มีคนเดียวเจ้าของสิไปจกปกจกปกไปเว้าผู้เดียวมันก็ดูกระไรอยู่ ก็อยู่ไปอยู่มาก็มันก็ หลายปีแล้ว ย่างปีนี้ย่างปีที่ห้า มันก็เลยเว้า เว้าได้ แต่ว่าที่เป็นบางคำที่ยังบ่ บ่เข้าใจคำเว้าของอันภาษาของเขาเที่ย ทั้งที่ว่าพ่อบ้านนี่ก็คนอีสานเด้อ แต่ว่าหากอยู่กรุงเทพ หากบ่ได้เว้า แบบนี้ใส่ มีแต่ว่าอันเว้าไทยใส่กันเนาะ เพิ่นว่าได้อัน ไปอยู่จั่งซั้น เจ้าของก็ เป็นไทยก็เว้าไปกันประมาณนั้นตั่ว ไทยลาวกับพี่น้องกันละเนาะพี่ๆน้องๆปองดองฮักกันไว้แล้วดีที่สุด เกิดครั้งเดียว ตายก็ครั้งเดียว รักกันไว้ดีที่สุด อย่าไปเอ่ออิจฉาริษยากันเลย ใครด้อยโอกาสก็เปิดโอกาส ให้คนที่ด้อยโอกาส คนที่มีโอกาสหรือว่าเจริญเจริญรุ่งเรือง ก็หันเอ่อเป็นไปได้เนาะก็ช่วยเหลือ คนที่เขายังด้อยโอกาสอยู่ ประคับประคองกันไปเป็นเพื่อนมนุษย์กันเนาะอย่าแข่งแย่งชิงดีกันเลย อันนี้ไม่ได้สอนใครเด้อเปรียบเทียบให้ฟัง <laughs> เอาจริงๆอะเนาะเปรียบเทียบให้ฟังไม่ได้สอน คนเราอยู่ประเทศไทย อยู่ประเทศเดียวกันเราก็ต้องรักกันกอดคอกันไว้ จับมือกันไว้ ใครตกทุกข์ได้ยากก็ช่วยเหลือกันไปประคับประคองกันไป ก็ประมาณนั้นแหละเนาะมันก็จะมีนะคนที่เขาเออยากจนไม่มีอันจะกินน่ะ มีมีเราพอมีก็แบ่งแบ่งกันไป ใช่ว่าเขาไม่มีกินแล้วเขาขี้เกียจเขาไม่ขี้เกียจหรอกเขาก็ขยัน แต่บางครั้งมันบุญวาสนาของคนเนาะอย่างเช่นเราทำอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้ผลดี แบบคนอื่นเขาทำอย่างเงี้ย อย่างทำไร่ทำนาอย่างเงี้ย เขาได้แต่เราก็ได้อ๋อน้อย ไม่สมไม่สมเหตุสมผลที่ทำไว้ไง สมมุติว่าทำนาเนี่ยโอ้ยของเขาแปลงเนี่ยงามแต่ของเราไม่งามอย่างเงี้ยเนาะนั่นแหละนั่นแหละเขาเรียกบุญวาสนา เขาถึงรวยไม่ได้ นั่นแหละทำเกือบตายก็ไม่มีกินไงประมาณนั้นนะเนาะก็ใครพอมีก็ถ้าเราเห็นแบบนี้ก็ช่วยๆกันไป อันไหนสิ่งไหนเออพอช่วยได้ อย่างเช่นเออเขาไม่มีข้าวมีน้ำกินอย่างเงี้ยแล้วก็แบ่งไป เอาที่นี่เขามีการมาเออหมอลำลำขอข้าวอยู่ดิกลางคืนเขาก็มาลำขอข้าวเช้ามาเขาก็วิ่งรถแล้วแต่เนาะใครจะมีน้ำใจแบ่งให้ข้าวนะเขาเรียกว่าหมอลำขอข้าวเช้ามาเขาก็มาขับรถมา มาขอข้าวแหละเขาลำไว้แล้วไง บางคนก็ไปดูเฉยๆไม่ให้ข้าวก็มี <laughs> แต่ก็น้อยคนหรอกเนาะส่วนมากไม่มาลำเขาก็ให้กันกินคนคนเอ่อในหมู่บ้านเนี้ยเขามีแต่คนเอ่อจิตใจเมตตาโอบอ้อมอารีใจบุญสุนทานนั่นแหละ ถึงว่าเราไม่ได้มีข้าวกินไม่ได้ทำนา เขาก็แบ่งให้ บ้านนู้นหน่อยนึงบ้านนี้หน่อยนึงเขาก็แบ่งกันกิน มันก็มีนะเฉพาะคนไม่มีกินนะอยู่ที่เนี่ย มีแต่เขาก็ไม่ทอดทิ้งกันหรอก เรียกหมู่บ้านอย่างนั้นจะเรียกว่าหมู่บ้านร่มเย็นเหรอ เออ มาตั้งชื่อมาเนี่ย หมู่บ้านร่มเย็น